สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนตัวอัปเดตทุกอย่างของฤดูกาลซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็บวกย้ายนักเตะล่าสุดชุดฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ ผมก็จะเขียนว่าอัปเดตฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด PTE Patch ห้าจุดสาม ก็คือใช้ได้กับ patch PTE Patch ห้าจุดสาม เท่านั้นนะครับ ก็ by คุณอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็อ่านไม่ออกนะ all ดี บี โอ หรือ ผมก็ไม่รู้นะกันก็ซีซั่น สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ PTE Patch ห้าจุดสาม Last Latest Summer Transfer หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลิงก์โหลดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้คุณทำการคลิกขวาแล้วก็ Open Link เลยนะครับ อ่า คลิกขวาตรงม่วงๆเนี่ย คลิกขวาแล้วก็ Open Link เลย จากนั้นนะครับ ให้คุณกดตรงดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ โอเค กดตรงดาวน์โหลดนี้ไปเลย พอคุณกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ อันผมปิดไปก่อน อ่า พอคุณกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันก็จะได้ไฟล์ WinRAR ตัวนี้มานะครับ จากนั้นให้คุณทำการแตกไฟล์เลยครับ อ่า ให้คุณทำการแตกไฟล์ที่ขวาแล้วแตกไฟล์ มันจะให้คุณใส่รหัสนะครับ คุณก็ดูตรงนี้นะครับ password ตรงสีแดงๆ ให้คุณกรอกรหัสตรงนี้ K O T A R U T E N G นะครับ ให้คุณกรอกไปเลยหรือว่าจะก๊อปก็ได้นะครับ ก๊อปไปเลย แล้วก็พาแล้วก็กดโอเคเลยนะครับ ถ้าสมมติมาแตกไฟล์ไม่ได้นะครับ ให้คุณพิมพ์เอาเองเลยนะครับ พิมพ์ตัวใหญ่นะครับ พิมพ์เอาเองเลย โอเค จากนั้นคุณทำการกดโอเคเลยนะครับ พอคุณแตกไฟล์เสร็จนะครับ คุณก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับ อ่า ผมก็เข้ามาแล้วนะครับ ได้โฟลเดอร์ตัวนี้มา รอแป๊บหนึ่งอ่า มันก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับ จากนั้นคุณทำการคลิกเข้ามาเลย โอเค แล้วก็คลิกเข้ามาที่ PTE Update นะครับ จากนั้นให้คุณทำการคลิกขวาที่ตัวเกมแล้วเลือก Open File Location นะครับ จากนั้นมาที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็เข้าดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็ลาก PTE Update ลงไป อ่า ลากลงไปเลย แต่ผมลากลงไปแล้วนะครับ PTE Update เห็นไหมครับ อ่า ลากลงไปแล้ว โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้คุณเข้ามาที่ Off ตรงนี้นะฮะ อ่า คุณก็เข้า Document นะครับ อันนี้ก็เข้า Document แล้วก็หาคำว่า Konami PES สองพันสิบเจ็ด Folder Save แล้วทำการลบ edit ตัวเก่าทิ้งครับ อ่า ลบ edit ตัวเก่าทิ้งไป แล้วก็ copy แล้วก็ paste edit ตัวใหม่ลงไปแทนนะครับโอเคจากนั้นก็กลับมานะฮะ ส่วนอันนี้ครับโปรแกรมยัดไฟล์นะครับ ถ้าใครไม่มีโปรแกรมยัดไฟล์ก็สามารถแตกไฟล์แล้วก็ใช้โปรแกรมยัดไฟล์ตรงนี้ละได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีก็แตกไฟล์แล้วใช้ตัวนี้ไปได้เลยนะครับผมปิดไปเลย พอคุณวาง edit เสร็จแล้วนะครับให้วาง edit เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณทำการปิดไปเลยครับ แล้วเปิดโปรแกรมยัดไฟล์ไปเลยครับโอเคเปิดโปรแกรมยัดไฟล์มา รอสักครู่นะครับโอเคครับ จากนั้นก็ให้คุณทำการติ๊กเลย PTE Update อ่า ผมติ๊กไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ติ๊กถูกไปเลย อ่า ติ๊กถูกไป จากนั้นให้คุณทำการยัดไฟล์เลยครับ โอเค แค่นี้นะครับ มันก็จะรันเข้าเกมให้เลยนะครับ ทุกอย่างก็จะอัปเดต ก็รายละเอียดการอัปเดตมีอะไรบ้างก็อ่านดูเลยครับ อัปเดตนักเตะตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ก็อ่านไปเลย อ่า มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ โอเค อันนี้ก็ภาพรีวิวนักเตะบางส่วนนะครับที่ย้ายมา โมราต้า ลูกานี่ อ่ะ ซาร่า โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นภาพนักเตะบางส่วนนะครับ ก็ยังไม่มีทั้งหมดฮะ มันมีเยอะกว่านี้นะฮะ อันนี้ก็ชุดแข่งฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ โอเค อันนี้เน้นย้ำบอกว่าเป็นแผ่น พี ที อี นะ ก็ให้ดูครับ เงางามสวยใช้ได้เลยทีเดียว อันนี้สำหรับคนที่ติดตามเพจผมนะครับ ผมจะทิ้งตัวแบบ พี เอส โฟร์ อย่างเงี้ย ทำให้เสื้อสวย เสื้อคมชัดก็อยากได้ก็ไปดูในเพจนะครับ โอเค ก็เลื่อนลงมาดูเลย อ่ะ ซาร่า อากาเซต โอเค ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาครับ โอเค ก็เครดิตของคนคนนี้นะฮะ All ดี บี โอ อะไรเนี่ย ผมก็จำชื่อไม่ได้ ก็ติดตามผมได้ ติดตามเพจผมได้ที่นี่นะ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ไปกดติดตามนะครับ มีรายละเอียดการอัปเดตทุกๆวันเลย ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ